สำหรับ NISSAN JUKE คันนี้ฮะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งจอ Android นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัวจอ Android นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ
มีมีซ่อนอยู่นี่เนี่ยซ่อนซ่อนนะ
โอเค ครับเข้าแอป Youtube นะครับเล่นได้ปกตินะฮะ
เอาข่าวเลยนะ
โอเคครับบวกเสียงลดเสียงขึ้นได้ นะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยตัดเข้าสู่กล้องถอยเดิมนะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะฮะอยากจะตั้งเครื่องเล่น Android แบบนี้นะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบางพลัดสามสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่สี่สองแปดเก้าติดต่อโค้ดเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ NISSAN JUKE นะครับมาดำเนินการติดตั้งจอ Android นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูจอเดิมของลูกค้านะครับจอเดิมของลูกค้าเป็นจอเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับเป็นจอแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจออันนี้เป็นจอติดรถลูกค้านะครับเป็นจอนิสสัน นะฮะ โอเคครับ control พวงมาลัยใช้ได้
ชั่วโมงจากสำ
โอเคครับบวกเสียงลบเสียงได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวดำเนินการติดตั้งตัวจอนะครับ ดำเนินการได้เลยครับ